เออแล้วตบด้วยคิวไปจังหวะนี้กันหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทขอชมนิดนึงขอชมนิดนึงครับจังหวะนี้คุณสองร้อยเดินไปสามร้อยยี่สิบบาทครับโอ้แล้วตบไฟไปคูณสามสิบบาทหกพันบาทแล้วคิวไปครับคูณหกสิบไปหกร้อยบาทเออมันต้องอย่างนั้น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักปั่นทุกท่านเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเมตาโซนสองสี่กับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่หน้าเกมของ Mystical Spirit สำหรับค่าย พี จี ครับไปครับอ่าวันนี้มาแนวธาตุสามธาตุกันบ้างครับผมดินน้ำลมไฟเฮ้ยอันนี้จะมีดินหรือเปล่าไม่น่ามีดินนะอันนี้น่าจะเป็นดินนะแต่จริงๆแล้วหลักๆก็คือน้ำลมไฟนะสามตัวนะท่านผู้ชมนะมาลุยกันฮะไปครับเริ่มต้นที่ bet เท่าไหร่ดีครับบุทุนที่ร้อยสี่สิบบาท bet ห้าบาทไปก่อนแล้วกันโป๊เข้าไปเฮ้ย free spin โอ้โห คิดว่าเข้าแล้วเกมนี้เข้าที่สี่ตัวนะจ๊ะท่านผู้ชมไปกันต่อครับห้าบาทโอ้โหเอาอีกแล้วเสียวาร์ปเลยครับมาครับ เอมาแล้วครับดอกนี้ยังไงครับตบด้วยไฟกับ Q เข้าไปแล้วยังไงโอ้โหเอาไปก่อนเลยสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ขาดทุนดิจ๊ะไปครับลองเป็นสิบบาทบ้างครับเกลือมันแน่นอนนะเคด้วยมาเออมาแล้วครับใบไม้ครับธาตุลมยังไงธาตุลมดอกนี้รู้เรื่องไปดิรวมสี่ธาตุสามธาตุไปนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสามธาตุก็พื้ไปอีกเออขึ้นรางวัลไปดิ ตึง ตึงตึงอ่าไงมาถึงก็ขึ้นรางวัลไปเลย โอ้เข้าไปครับ super mega win ครับแปดร้อยสิบแปดบาทเออมาครับ ต่อไปครับสามสิบบ้างนะจ๊ะ โรยกันต่อไปเข้าไปดอกนี้โอ้โหหาย หาย หายท่านผู้ชมมาแล้วครับเอดอกนี้ยังไงต่อครับแล้ว free spin เก้าสิบเอ็ดสามสิบบาทครับโคตรบังเอิญครับโอ้โหมาจริงๆแล้วครับตอนนี้ครับมาครับ เขาบอกกันว่ามาครับปรึกษากันนะฮะสิบสอง free spin นะพวกเราจะเอาเงินกันดีดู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 แหม กดเริ่มไปดิ เออ มาครับตอนนี้กลายเป็นคูณสองแล้วนะแต่ละธาตุนะ มาต่อครับ โอ้โห โอ้โห ยังไงหายไปเลยเออธาตุไฟมาก่อนเลยหนึ่งคาราเบลครับคูณแปดก็ไปดอกเดียวเก้าร้อยสิบบาทแล้วตอนนี้ครับธาตุไฟกลายเป็นคูณสามแล้วนะโอ้โห ไปครับผม big win ไปเก้าร้อยสิบบาทนะจ๊ะมาดูกันต่อครับกับ free spin ที่เหลือแล้วนะฮะท่านผู้ชม เออเมื่อกี้ธาตุไฟพังงาดไปแล้ว แล้วยังไงดอกดีครับโอ้โหเคกับคิวไป แล้วยังไงจังหวะนี้ก็คูณแปดเข้าไปร้อยสามสิบสองบาทแล้วยังไงครับไฟครับลูกไฟมาสิบสองคูณเข้าไปครับร้อยแปดสิบบาทเออเอาไปก่อนเลยสามสิบแปดอ๋อแต่ถ้าคูณคูณมันมีตีกลับด้วยเนาะท่านผู้ชมตรงนี้นะ ขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยคูณปุ๊บมันคูณในรอบนั้นนะแบบว่าแตกมันก็คูณเฉพาะรอบนั้น อืมแต่ก็กลับมาคงที่ที่คูณสองเออแต่ก็ยังดีอยู่ท่านผู้ชมโอเคอยู่ฮะ แตกง่ายครับเกมนี้ครับ เออ นี่ครับร้อยแปดสิบบาทครับ ยังไงครับจากฟรีไปนี้เหลือครับเคด้วยไม่ได้ครับคูณไปก็มายี่สิบสี่บาท เออแล้วยังไงต่อยังไงต่อเคด้วยโอ้โหตรงนี้เป็นธาตุน้ำแต่ไม่ใช่เคครับแต่สีเดียวกันแต่ไม่ได้นะฮะ มาดูเงินรางวัลรวมมา total win นะเอาไปหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสองบาทนะครับกด collect ไปแล้วกันนะเออ collect คือรับรางวัลไปนะมาครับสองพันสี่ร้อยแล้วครับเริ่มต้นที่ bet หนึ่งร้อยบ้างแล้วกันครับไปครับผมโบเข้าไปเคด้วยมาแล้วครับจังหวะนี้ครับต้องรวยแล้วหลักร้อยเออเข้า free spin ที่ bet ร้อยครับมาแล้วครับท่านผู้ชมรอบที่สองกดสตาร์ทไปเลยครับเออเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปอย่างรวดเร็วทันใจยังไง ยังไงผมกดหน้าจอย้ำๆเลยเนี่ยบัวยังไงยังไงครับดอกนี้ครับดอกไม้มาคูณแปดไปห้าร้อยยี่สิบบาทโอ้โห ยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไงต่อโอ้โหหายหายครับธาตุน้ำมาแล้วครับคูณแปดเข้าไปดอกนี้ต้องหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทเออ ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ครับพี่เอมาดอกนี้คูณแปดเข้าไปแปดสิบบาทแล้วยังไงอืมตรงนี้มันเป็นสีเดียวกันแต่มันไม่ใช่ตัวเดียวกันท่านผู้ชมเข้าใจไหมมันเหมือนกันแค่สีอ่ะเออมาดู total win นะเอาไปครับหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าบาทรับรางวัลไปมาครับขอลอง bet สองร้อยบ้างครับมาแล้วโอ้ยกดตีเผยยังไงตีเผยได้เล่นหรือเปล่าได้เล่นหรือเปล่าแถวหน้าไม่มีธาตุน้ำอืมแถวหน้าไม่มีธาตุน้ำท่านผู้ชมเคด้วยมาจังหวะนี้แล้วยังไงต่อโอ้โหธาตุน้ำแถวหน้าไม่มาวะ เออเฮ้ยเริ่มบูบแล้วว่ะท่านผู้ชมผมเริ่มบูบแล้วเนี่ย เริ่มเริ่มแบบเล่นเยอะเกินไปแล้วเนี่ยสองร้อยแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแต่ก็ต้อง free spin มาเรียบร้อยครับที่ bet สองร้อยครับผมรอบที่สามมาว่ะโคตรปังเอาไปก่อนเลยสี่ร้อยธาตุไฟบอกยังไงยังไงจังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะ มารวมหัวกันหน่อยดิสามธาตุไปกันเลยครับ ขอแบบรวดเร็วทันใจได้ไหมเออ bet สองร้อยนะเฮ้ยเออเคโดยมาครับคูณแปดเข้าไปดอกนี้ครับสองร้อยสี่สิบบาทแล้วยังไงต่อครับ ยังไงโอ้โหไม่ปังโอ้โหไม่ปังโอ้โหไม่ปังสองร้อยนะเฮ้ย bet สองร้อยนะเฮ้ยไม่ปังเลยเหรอแล้วตบด้วยใบไม้ไปครับคูณแปดเข้าไปสี่ร้อยแล้วยังไงหมดรอบสิจ๊ะ อืม อืมอืมเอ้ยหายหายวาร์ปหายวาร์ปจริงๆครับดอกดีครับมาตอนท้ายอีกแล้วครับห้าร้อยสิบบาทแล้วยังไงแล้วก็ไม่มีชงอีกแล้ว เออแล้วตบด้วยคิวไปจังหวะนี้กัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทขอชงนิดนึงขอชงนิดนึงครับจังหวะนี้คูณสิบสองเข้าไปเดินเบอร์สามร้อยยี่สิบบาทครับโอ้แล้วตบด้วยไฟไปคูณสามสิบครับหกพันบาทแล้วคิวเข้าไปครับคูณหกสิบเข้าไปหกร้อยบาทเออมันต้องอย่างนั้น สุดจัดอีกแล้วครับ เออพาปังนอนได้จริงครับเออน้ำลมไฟนี่ครับ super mega win แน่นอนครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาทนะจ๊ะสบายใจเฉียบแล้ววันนี้นะเออเอาเรื่องฮะรางวัลรวมฮะ เอาไปครับ สองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทนะจ๊ะรับรางวัลไปแล้วกันนะโอเควันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าแล้วกันนะฮะใจชื้นแล้วแต่ไปสองหมื่นห้าหลักร้อยทุนหลักร้อย <laughs> โอเคฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้าสวัสดีครับ
Wow!